สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Enop Gamer ในวันนี้นะคะเป็นวันฮาโลวีน ฮาโลวีน ฮาโลวีนนะคะ วันนี้พี่นกก็เลยแกะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับฮาโลวีนนะคะ เราจะมาแกะชุดนี้ค่ะ Trick and Treat นะคะ ชุดนี้ชื่อชุดว่า Trick and Treat นะคะ ในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะคะ วันฮาโลวีนพี่นกจะเปิด โปเกมอนนะคะชุดหนึ่ง มีชื่อชุดว่า Trick and Treat นะคะ Trick or Treat ค่ะไม่ใช่ and <laughs> โอเค เราไม่น้องร่ำทำเพลงแล้วนะคะ เราจะไปดูว่าข้างในมีอะไร เดี๋ยว พี่นกก็เริ่มคันหน้าแล้ว ออกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันว่า Trick and Treat คืออะไรนะคะ เอานะคะเพื่อนๆขานี่นะคะเป็นโปเกมอน Trading Card ชุด Trick and Treat Trick Take Trick or Treat Trick or Treat เนาะที่เวลาแบบที่ว่าเราไป เด็กๆเนาะไปเคาะประตูหน้าบ้านแล้วก็ Trick or Treat Trick or Treat เนาะ แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็จะให้ขนมมาเนาะอันนี้เป็นตัวเกงก้านะคะ ดูปิกาจูยังไม่รู้ตัวอีกว่าเกงก้ากำลังหลอกอยู่นะคะ ชุดนี้เป็นชุดฮาโลวีนนะคะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นของปีปัจจุบันหรือ ปีก่อนแล้วเนาะ ถึง 2022 ปีนี้เลยค่ะ อันนี้คือต้อนรับวันฮาโลวีนก็คือวันนี้อ่ะวันนี้วันฮาโลวีนค่ะ วันนี้นะคะเตรียมตัวให้ดีๆนะคะ เพราะว่า จะมีผีมาหลอกเนาะ <laughs> พูดเล่นค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ อันนี้บอกว่ามีอะไรนะบอกที่อยู่ ของบริษัทที่ผลิตนะคะ pokemon.com นะคะ ตัวนี้ตะปุก แชร์โปเกมอน แบ่งปันโปเกมอนอย่างสนุกสนานแล้วก็น่า ขนลุก ในกลางคืนที่น่าขนลุกด้วยนะคะ ปีที่ ในฉลองในปีที่ Booster Pack นี่นะคะจำหน่ายเนาะ ข้างในนะคะจะมีทั้งหมดอยู่ 40 mini pack นะคะ 40 mini pack แล้วก็จะมี แบบ Colorful 3การ์ดนะคะ แล้วก็จะมี <coughs> ที่เหลือจะเป็นโปเกมอน Trading Card นะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะคะ ผมไม่รู้เลยนะ ตัวนี้คือไม่ได้ศึกษามาโดยตรง แต่เพียงแต่ว่าคือ สึกเห็นละ ใช่ มันใกล้ฮาโลวีน ก็เลยซื้อมา ว้าย ตัวนี้ค่ะ ใกล้ฮาโลวีนละ ก็เลยซื้อมาไว้นะคะ แต่ว่า ผมบอกไว้เลยนะ ผมรักษาสภาพมันไม่เหมือนเลยเนาะ อันนี้เป็นความผิดของผมเองเนาะ ไม่เป็นไร แต่เราจะมาเปิดกันค่ะ ถุงเหมือนถุงขนมเลยนะคะเนี่ย มันเป็นถุงแบบนี้เลยอะ มันไม่มาเป็นกล่องเป็นกล่องอะไร แต่ที่เนี่ยที่สัมผัสได้คือข้างหลังสุดอะ มันจะมีแผ่นใหญ่ๆอยู่หนึ่งแผ่นนะคะเนี่ย ตรงนี้เป็นแผ่นใหญ่ๆ น่าจะเป็นการ์ดยักษ์1ใบนะคะ โอเคค่ะ ไม่ร้องร่ำทำเพลงแล้วนะคะ พี่นกก็อยากเปิดมาตั้งนานแล้วเหมือนกัน เพื่อนๆก็อยากเปิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ Trick or treat ถ้าผมสะกดผิดต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะ เอาล่ะ โอ้ ไม่ใช่ มันเป็นกระดาษรองเฉยๆ อู้ เอาละค่ะ <coughs> ตอนนี้นะคะเราได้แกะซองออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า โปเกมอน Trading Card Game นะคะ Trick and Treat นะคะ เราจะได้อะไรบ้างนะคะ โดยผมจะแบ่งออกเป็น2ปึกนะคะ จากที่ผมเปิด แบบไม่ได้ตั้งใจ ผมเห็นว่าใบ special จะอยู่ใบแรกเลยนะคะ ก็คือการ์ดฟอยล์เนาะ แต่ผม ยืนยันผมการันตี ไม่รู้การันตีไหม คือ ผมไม่การันตีว่าจะได้ SR ได้ SR ไหม ได้ V ไหม หรือ V Max ไหมนะคะ เพราะว่าจากที่ดูแล้วมันไม่ มันจากที่มันเผลอเปิดอะ คือปกติอะการ์ดโปเกมอนอะ ถ้าด้านหน้ามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันก็หงายมาข้างหน้า ด้านหลัง ก็จะเป็นด้านหลังของการ์ด แต่การ์ดชุดนี้แปลกค่ะ การ์ดชุดนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นด้านหลังค่ะ ผมก็ล้วงจากด้านหลังมาเพราะติดเป็นนิสัย ล้วงมาปุ๊บ อ้าว ใบเปิดมาแล้วเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นส่วนของด้านหลังเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเถอะค่ะว่า กองแรกจะได้อะไรนะคะ ขอนี้ก่อนเนาะ เป็นผีไหม พอดีเลย ดาร์กไลท์ค่ะ ดาร์กไลท์ อุ้ย สวย และมีสัญลักษณ์ฮาโลวีน ฮาโลวีน แล้วก็ดาร์กไลท์ก็เป็นฟอยล์แบบ ฟอยล์สวยอยู่นะ เนี่ย ข้างหลังนั้นเป็นอะไรอ่ะ เป็นเหมือนหมู่บ้าน ข้างหลังนะคะ ตรงแถวๆนี้เป็นเหมือนหมู่บ้านเนาะ ดาร์กไลท์อยู่บนท้องฟ้านะคะ โอ้โห มันชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ภาษาอังกฤษ ผมจะอ่านเป็นชื่อ ภาษาญี่ปุ่น จำไม่ได้เนาะ ฮัตทริม เนาะ ฮัตทริม อันนี้มีอยู่3ร่างนะคะ จะมีร่างนี้ แล้วก็ร่างนี้ แล้วก็จะมีร่างที่เป็นเหมือนผู้หญิงตัวเรียวๆหน่อย โอ้ ทีพอต อันนี้พอตทิกิสนะคะ ร่างที่2 น้องน้ำชา ว้าว ชันเดเรียค่ะ ชันเดเรีย เดี๋ยวผมจะแยกแป๊บนึงนะ โอเค ชันเดเรียค่ะ ชันเดเรีย ตามด้วย นี่ค่ะร่างหนึ่ง แฮทเทมนาค่ะ อันนี้ก็จิ้งจอกค่ะ ฟ็อกสไลด์นะคะ ตัวนี้ แต่ชื่อญี่ปุ่นนะ แล้วก็มิวทู มิวทูค่ะ แอคชั่นมันสวยนะ แต่อยากได้ full skill มากกว่าเนาะ ซูแบดนะคะ แล้วก็เป็นดัสกูค่ะ ดัสกู แล้วต่อไปเป็นเกงก้าค่ะ เกงก้าแบบฟอยล์นะคะ พิคาชู อันนี้อยู่ในชุดของ จำไม่ได้ <laughs> อันนี้ร่าง2ดัสกูนะคะ แล้วก็กลายเป็นนี่ค่ะ ร่าง3ของตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้นะคะ แฮทเทเน่นะคะ แฮทเทเน่ ผู้โบนนะคะ ผู้โบนหรือเรียกอีกอย่างว่ากะละกะละนะคะ ได้เติมพลังนิดหนึ่ง ช่วงนี้คอแห้งบ่อย เขาน่าจะใส่กัญชาในอาหารนะวะ <laughs> มุก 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 มุกลอ มุกลอ เนาะ มุกโล มุกลอ แต่ที่จริงมันชื่ออีกาดำ มันชื่ออะไรนะ เมื่อกี้อยู่ปลายปาก ว้าได้มิวอีกแล้ว มาน้องเทียนค่ะ พัมคีนนะคะ ต่อไปก็โอลอส โอลอสนี่เป็นฟอยล์นะคะ โอลอสมีแค่2ร่าง แล้วก็แรมพูเลต แรมเพจ นะคะ ฮันเตอร์ แล้วก็ กัวเกียเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน น้องฟักทองร่าง2นะคะ ฟักทองผี เนาะ แล้วก็มีแมงมุมค่ะ นี่น้องน้ำชานะคะ ซินิทีนะคะ หรือทีพอต อีกแล้ว เมื่อกี้ผมเรียกชื่อมันว่าอะไรนะ โอลอตใช่ไหม น่าจะใช่นะ แมงมุมร่าง2ค่ะ อันนี้ผีสร้อยสีแดง โอ้ นี่ค่ะ ร่าง3ของดัสกูนะคะ แล้วก็ โอ้ นี่ ร่างหนึ่งของโอลอตนะคะ ผีต้นไม้เนาะ กาสลี่ค่ะ กิงก้าครบเลยนะคะ ทั้ง3อัน มิมิคิว มิมิคิว น่ารักมากเลย มิมิคิว มิมิคิว น่ารักมาก ต่อไป แรมเพจ ฮันเตอร์ นะคะ โอ้ ผีสร้อยร่าง2ค่ะ มิสมากิอัส มิสมากิอัส ลิควิดค่ะ น้องเทียนนะคะ พัมกาโบนะคะ โอ้ย ตัวนี้อีกแล้ว ซ้ำบ่อยจุง เอาตัวแบบ วีไงมีไหม กาลากาลาค่ะ <coughs> มุกโลนะคะ มักโล มุกโล มิมิคิว แฮทเทน่านะคะ <coughs> แล้วก็นิกิตค่ะ โอ้ 3ใบเลยเหรอ เยอะจังเลยอ่ะ นี่ไง อันนี้ร่าง2มันนะคะ แล้วก็ที่พอร์ตนี่ร่าง2ของน้องน้ำชานะคะ ชาดันเรียนะคะ ชาดันเรียนี่เป็นร่าง3มันก็เลยเป็นฟอยล์ ทุกไปจะมีฟักทองนะคะ แมงมุมค่ะ แล้วตามด้วย ซี สีค่ะ แล้วก็ตามด้วย โกจิอา ไม่ใช่ โกจิส ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษนะคะ อีโดค่ะ ผีสร้อยนะคะ ใบสุดท้ายมืดค่ะ ดาร์กไลท์ไม่ใช่ใบสุดท้ายสิต้องเป็นชุดสุดท้าย ผีโอรอสร่างหนึ่ง กาสนีค่ะ โอเค ไปครึ่งทางแล้วนะคะ ตอนนี้เราไปครึ่งทางแล้ว เรายังไม่เจอ V หรือ V R V Max ยังไม่เจอสัก V อ่ะ ผมคงคาดหวังอะไรมากเกินไปจาก ซองนี้หรือเปล่าเนาะ โอเค มาต่อ เก่งก้าค่ะ เก่งก้าเนาะ ต่อด้วย <coughs> ปิกาจูนะคะ แล้วก็ร่าง2ดัสกู นี่ค่ะ ผีฟักทองร่าง2นะคะ แมงมุม แกสลี่ค่ะ ดัส ดัสนอรี ดัสนอ ดัสโน ดัสนอ อ่านว่าดัสนอดีกว่าเนาะ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยค่ะ กะละกะละค่ะ ดัสคูนะคะ แล้วก็ดาร์กไลท์ พิกาชู ฟ็อกสไลท์นะคะ โอลอสค่ะ นี่ไง ร่างหนึ่งเดี๋ยวเป็นผีต้นไม้ตัวนี้ อันนี้โอลอสเนาะ เมื่อกี้ลืมดูกล้องเลยอะ รีบเกิน ซูแบดนะคะ ยังไม่เจออะไรที่มันแบบสำคัญสำคัญเลย พอตที ทีพอต กัวเจียส แลมเพจ ฮูฮอก นะ ฮอกฮอตต่อไป ผีสร้อยนะคะ แบบฟอย โอ้ อันนี้น้องนี่ร่างหนึ่งนะคะ แฮมเทนน่านะคะ แล้วก็น้องน้ำชาค่ะ ซินิสทรีนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้อง ร่างสาม น้องตัวนี้ ร่าง อันนี้ร่างสอง ร่างหนึ่งจะตามันจะปิดลง อันนี้ผีสร้อยนะคะ ผีสร้อยดีกว่า โอ้ย เอาไปปนกันซะได้ มิวค่ะ มิว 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 ต่อมานะคะ ผีเทียนนะคะ ตามด้วยดัสกูร่างสองนะคะ แล้วก็ ดัสกูร่างสามต่อเลย เนาะ น้องเทียนนะคะ ฟักทอง แล้วก็ตามด้วยผีสร้อยร่างสองนะคะ อะไรนะ ค้างคาว ดัสกู โอลอสนะคะ โอลอส โอรอสนะคะ โอรอส คูเบอร์ คูโบน หรือกระกระนะคะ เกงก้าค่ะ เกงก้า เกงก้า พิคาชูนะคะ พิคาชู อันนี้ร่าง3ดัสกู ทำไมมันไม่เป็นฟอยล์เนาะ ที่จริงร่าง3น่าจะเป็นฟอยล์ แล้วก็ต่อไปดาร์กไลท์นะคะ ตามด้วยซูแบดนะคะ ซูแบดเสร็จดัสกูต่อค่ะ ผีสร้อยร่าง3อีกร่าง2อีกแล้ว ยังไม่เจอนะคะ เรายังไม่เจอเลยพิเศษพิเศษเลย ฟ็อกสไลด์นะคะ ดัสกู ว้าว นี่ไง ดัสกูร่าง3 ลืมไปเลยว่า มันคนละ action กันเนาะ แฮททริม พอตจี พอตทริจิสนะคะ แล้วก็จะมี มิมิคิวนะคะ มิมิคิว ตามด้วยแมงมุม พอตทรีนะคะ แล้วก็ตามด้วยผีฟักทองอีกแล้วนะคะ แมงมุมร่าง2นะคะ ผีสร้อยร่าง2นะคะ แล้วก็ตามด้วย น้อง แฮททริมร่าง3เนาะ อันนี้น้องเอารอต1กาสลี่ร่าง1เกงก้านะคะ เชนเลียค่ะ เชนลัว เชนเลีย เชนลัว อันนี้แลมเพิร์ดนะคะ ตามด้วย ฮันเตอร์ ฮันเตอร์เลย ฮันเตอร์นั่นแหละ ก็คือร่าง2เกงก้า โอเค มิวทูค่ะ มิวทู แล้วตามด้วยน้องเทียนนะคะ น้องเทียน ฟักทองนะคะ ดัสกูอีกแล้วค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็น คูโบนนะคะ คูโบน แล้วก็เป็น อีกาดำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกรอบนะคะว่า ฟอยล์ที่เราได้เนี่ย มีฟอยล์อะไรบ้างนะคะ <coughs> เท่าที่ดูนะ มันไม่เป็นแบบ full อ่ะ มันไม่ได้เป็น full art มันจะเป็นแบบหมดเลย อันนี้หมดเลย เอาละ เรามาดูกันนะคะ ก็จะมีดัสกูร่าง3นะคะ แล้วก็ตามด้วย มิวนะคะ มิวทู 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 ขอขยายพื้นที่หน่อย ในการเรียงนะคะ เรียง3แล้วละ ชาเดเลียค่ะ แล้วก็ตามด้วย เฮทเทอร์เลนนะคะ เฮทเทอร์เลน กัวเจียสนะคะ อันนี้มิมิคิวเนาะ ใครไม่รู้จักก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ มิมิคิวนี่คือ แฟนคลับ เยอะอยู่ ผีสร้อยนะคะ ตามด้วยดาร์กไลท์นะคะ ดาร์กไลท์ ดาร์กไลท์นะคะ ตามด้วยเกงก้านะคะ เกงก้า เกงก้าเรายังไม่ออก โอ้ย ยังไม่ซ้ำเลยนะ 9ใบแรกเนี่ย โอลอสล่ะ โอลอสก็ยังไม่มี ซ้ำแล้ว ซ้ำแล้ว ผีสร้อยร่างสองนะคะ ต่อไปดัสกูนะคะ อันนี้ดัสกู แล้วก็ตามด้วยมิวทู อย่าบอกว่าลูกเดิมนะ ไม่ลูกเดิม น้องเฮทเทเลนนะคะ ผีสร้อยนะคะ ต่อไปเป็นผีฟักทอง ต่อไปก็โลออส โอลอส โอลอส โอลอสนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ตัวธรรมดานะคะ ฟอกสไลด์ <coughs> ตามด้วย ดาร์กไลท์นะคะ ดาร์กไลท์ แล้วตามด้วย ดัสกูร่างสามนะคะ ผีฟักทองนะคะ ตามด้วย เคนก้านะคะ แล้วก็ตามด้วย ดาร์กไลท์เนาะ แล้วก็ชาเดเลียค่ะ ตามด้วย แฮทเทเลนนะคะ แล้วก็เป็นมิมิคิว อุ๊ย ได้แล้ว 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 มิมิคิวแบบฟอยล์ได้แล้วเนาะ อันนี้น้องอะไรนะ ลืมได้ไง น้อง แฮทเทเลน ผีสร้อยทั้งสอง มิมิคิว แล้วก็ตัวนี้ ดัสกู3โอลอด ฟักทอง นะคะ ดอกทองไม่ใช่ อันนี้คือ โอลอด อันนี้อะไรนะ มิวทูนะคะ เกงก้าโหเกงก้าได้แค่3ตัวเอง แล้วก็มีมิวนะคะมิว แล้วก็ตามด้วย ชาเดเลียค่ะชาเดเลีย แล้วก็สุดท้ายค่ะดาร์กไลค่ะ โอ้ น่าสนใจนะ โอเคค่ะรอบนี้พี่นกจะแจก อะไรนะคะเดี๋ยวเรามา ดูกันดีกว่าว่าพี่นกจะแจกอะไรนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะของรางวัลสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวพี่นกจะเปิดให้ดูทีละชิ้นเลยเนาะชิ้นแรกนะคะเป็นคาบิคอนนะคะเกรด ผมไปตรวจเกรดมาแล้วได้เกรด9นะคะ คาบิคอนน่ารักเนาะเป็นแบบ SR ด้วยนะคะ ตรวจเกรดได้9นะคะ นี่เนาะ หรือถ้าเกิดสมมติว่าใครอ่ะที่แบบที่ว่า อยากจะเก็บเฉพาะตัวการ์ดอย่างเงี้ยมันมีวิธีอยู่เนาะที่เขา ใช้ที่หนีบอ่ะ หักออกทีละนิดทีละนิดทีละนิดเนาะแต่ก็ต้องลุ้นว่ามันจะส่งผลต่อตัวการ์ดด้วยหรือเปล่านะคะแต่ก็9นี่ก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะคะ เราก็เก็บสะสมไปอย่างนี้ก็ได้ไอ้ตัวนี้ดีนะตรงที่ว่ามันสามารถสะสมเก็บได้เป็นอย่างดีอะเพราะ มันหนาปึกเลย นะคะจะเก็บไว้อย่างนี้ก็ได้เนาะสะสมไว้ หรือถ้าใครจะเอาไปเล่นก็คงต้องแกะค่ะ มันจะมีครีมเนาะ ค่อยๆแทะออกแทะออกนะคะ แทะออกแทะออกแล้วก็เสร็จแล้วก็เอามันออกมา เอาไปใช้เล่นได้นะคะ V นะคะ โอเคต่อมานะคะก็จะเป็น วินดี้ ฮิซุยนะคะภูมิภาคฮิซุย เป็นพวกเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นอดีต ตัวละครของเราจะถูกย้อนไปในอดีตแล้วเจอ โปเกมอนชนิดใหม่นะคะอย่างเช่น ฮิซุยวินดี้ตัวนี้เนาะแต่อันนี้เป็นแบบ CHR นะคะ เป็นแบบธรรมดาเนาะ หมายความว่าคือมีตัวละครเข้ามาด้วยนะคะ โอเคเนาะ ต่อมานะคะ ผีสร้อย เป็นโปรโมของ ญี่ปุ่นนะคะ น่ากลัวมากเลย แต่ว่าแบบ ก็สวยมีกลิ่นอายของ ฮาโลวีนนะคะ มี2รางวัลนะ มีใบบนนี้ด้วย แล้วก็เสร็จแล้วก็มีใบนี้ นะคะ รางวัลต่อมานะคะจะเป็น V Star V Star นี้เป็นแบบกระดาษนะคะ สังเกตเนาะ สังเกตว่าจะมีรอยปุนี่เห็นไหม รอยปุ ปุ ปุ ซึ่งมันมีอยู่แล้ว ตัวนี้เอาไว้สำหรับคนที่ยังไม่มีตัว V Star นะคะ มาเอาไปได้เลยตัว V Star ของแท้แน่นอน ของแท้ตรงไหน นี่ค่ะ มันจะเขียนว่า โปเกมอน Nintendo Creature Game Freak นะคะ คือทุกอันอะของไอตัวแบบไอตัว V-Star เนี่ย มันจะเขียนอย่างนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นพลาสติกด้วยนะ แต่อันนี้เป็นกระดาษนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็น เอลูโดค่ะ ร่าง3ของลัชนะคะ เป็นตัวผู้นะคะ ต้องใช้ตัวผู้เท่านั้นนะคะ จะเป็นต่อสู้กับพลังจิตเนาะ ตัวนี้อ่ะ ต่อสู้กับพลังจิต ต่อมานะคะ ก็จะเป็น Love Plus Love Toros ก็คือมันจะเป็นพวกตระกูลเมฆอะค่ะ โทนาดัส ทันเดอร์ลอส แล้วก็อะไรอีกอะ ทันเดอร์ดัส โทนาดอส เป็นลมใช่ไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่งจำไม่ได้เหมือนกันนะคะ อันเนี้ยคือตัวใหม่ที่เพิ่งมานะคะ เป็นเทพแห่งความรักเนาะ ถ้าเกิดสมมติว่าถ้า มันมี fairy ก็คงจะกลายเป็นธาตุ fairy ไปแล้ว นะคะ แล้วก็มีอีกาดำค่ะแบบ promo นะคะ มี2รางวัล นะ3ดิ มี3รางวัลเลยนะคะ เอาละค่ะ พี่นกก็แจกรางวัลเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจตอบคำถามไม่ถูก แล้วมารับรางวัลจากนกได้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้พี่นกด้วยค่ะ เพื่อให้พี่นกมีกำลังใจในการทำต่อไปนะคะ พี่นกไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ